เรื่องที่ผ่านมาเมื่อ2 เดือนที่แล้วเรื่องถอนตัว จากผู้เวรสาเหตุเพราะอะไรยังไง
อ๋อค่ะ อันนี้ถามแล้วเหรอ
ถาม
ถามเลยละกันค่ะเออ
เอาเลยเอาเลย
มันเกิดอะไรทำไมถึง
มันเกิดอะไรขึ้นกันตอนนั้น
ไม่อย่าเรียกว่าถอนตัวเลยค่ะ มันคืออย่างที่พี่คิงให้สัมภาษณ์ไปอะเนาะคือมันเป็นเรื่องของการทำงานมุมมองของการทำงานที่แบบเราคุยกันเราคุยกันแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ได้อาจจะไม่ได้ไปทางเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็คุยกันแล้วก็ปกติอะค่ะคุยกันด้วยดีไม่มีอะไรเลยจริงๆแล้ว
อันนี้เราใช้เวลาตัดสินใจนานไหมอะ กับการที่เรา
ไม่นานค่ะไม่ได้แทบไม่ได้ติดสินใจอะไรเลยคือจริงๆมันเป็นการคุยกันมากกว่าค่ะว่าเอ๊ะจะยังไงยังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าคือไม่ได้มีแบบ ฉันจะทำอย่างนี้ฉันจะทำอย่างนี้ไม่มีอย่างนั้นเลยค่ะ
เพราะอย่างหลายคนงง
เราติดอะไรตรงไหนยังไง
อะไรนะคะ
ที่มันไม่โอเค
เออเป็นแบบเหมือนแบบการทำงานในเรื่องของตัวบทอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะแบบอ่านแล้วเรารู้สึกว่ามัน
เยอะ
เราทำได้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะไม่ได้คลิกกับตัวเราหรืออะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆหนูว่าแบบมันก็
แล้ว
เป็นเรื่องปกติที่มีการแบบปรับเปลี่ยนหรืออะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วอะค่ะ
แต่มันพอเหมาะพอเจาะกับพีทพอดีเลยแล้วคนเลยมองว่าคุยกับพีทหรือเปล่าหรือยังไง
เหมือนไปพร้อมๆกัน
เอออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจริงๆแล้วอ่ะคือพีทอ่ะเขาคุยกันเรื่องแบบบทเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือก่อนหน้าหนูแบบเยอะมากแล้วค่ะแล้วก็ถัดมาอีก2-3 วันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้มีการคุยกับทางทีมอีกทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้มากกว่าไม่ได้มีแบบการแบบว่า
นัดกัน
ฉันจะอย่างนี้ฉันจะอย่างนี้ไม่มีค่ะไม่มี
กลัวคนมองไหมว่ามีปัญหาเรื่องบท เพราะว่าบทเรากับบทอีกคนนึงโมอาจจะแบบว่า
ไม่เลยค่ะไม่เกี่ยวกับบทพี่โมหรืออะไรเลยค่ะคือจริงๆแล้วว่าเรื่องเนี้ยที่อ่านมาคือบททุกคนอ่ะคือเท่าเทียมกันหมดเลยแล้วก็ทุกคนคือเขาอะเกลี่ยบทให้มันเท่าๆกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องนี้แน่นอนค่ะ
คนจะมองว่าเราถอนเรื่องเอ้ย ไม่เล่นเรื่องนี้จะไปเล่นอีกเรื่องหนึ่งของพี่ชอย
จริงๆเป็นโปรเจกต์ที่ทางช่องอะค่ะก็เขาก็น่ารักกับเราอะเนาะเขาก็ให้โอกาสอีกเรื่องหนึ่งมาจริงๆมันต้องถ่ายพร้อมกันสองเรื่องใช่ค่ะอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
คู่ออกคู่
แต่กับพี่ชอตคือได้เล่นแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจริงๆอยู่ใน process อะค่ะว่าตอนนี้จะยังไงเราก็ไม่รู้ว่าปรับเปลี่ยนยังไงตอนนี้เนาะว่ามันไปถึงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้เริ่มไป fitting หรือเริ่มอะไรยังไงบ้างของบทแต่ง
ยังเลยค่ะตอนนี้คือเห็นเขาบอกว่าเขาจะเริ่ม fitting พฤศจิกนี้นี่ก็พฤศจิกแล้วแต่ว่ายังไม่ได้แบบยังไม่ได้มีการพูดคุยกันต่อเพราะว่ามันอาจจะแบบเป็นเรื่องของโควิดด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็การทำงานแบบ ต่อมาเรื่อยๆทุกอย่างมันก็ชะลอไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลัวไหมว่ามันยากเพราะว่าด้วยความที่บทมันจะต้องมีแบบว่า แค่เนื้อเรื่องมันอะ
พี่ชอตพูดเราใช่ไหม
ใช่ ที่เราพูดให้ฟังเลยกันบทมันค่อนข้างยากมันต้องมีแบบว่า
<laughs> ยากมากค่ะ
ความเป็นผู้หญิงกับผู้หญิงด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ คือกลัวไหมก็กลัวเป็นแบบ เรียกว่าเป็นลำดับที่สองแล้วกันค่ะ จริงๆอยากเล่นค่ะ รู้สึกว่าแบบเราอยากจะเข้าใจ
ท้าทาย
อยากจะเข้าใจตัวละครนี้อยากจะเข้าใจตัวบทตัวนี้อะค่ะว่าเอ๊ะมันเป็นความรู้สึกยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ข้าวกดดันไม่ด้วยความที่เป็นพี่ชอตด้วยและเป็นเจนนี่ด้วย มันจะทำให้เรากดดันหนักกว่าเดิมไหม
แต่เขาก็ยังไม่ได้ confirm ไม่ใช่หรอยังไม่รู้เลย
อ่ะพี่ถามเผื่อไว้สมมติ
มี
สมมติว่ามันใช
รายชื่อเข้าวินมา
่
อ๋อ
สีหน้าก้าวดูแบบ
เอ้ย
หนูไม่ใช่คนเปิดลูกพี่ก็เปิด
รู้ก่อน
โอเค
พี่โดนถามก้าวไม่ผิด
ได้กลับมาแบบนั้น
ก็จริงๆอ่ะคือกดดันด้วยค่ะด้วยตัวบทอะไรอย่างงี้ด้วยแล้วก็แต่ว่าเคยร่วมงานกับพี่เอสพี่ชอตมาแล้วซึ่งเราก็สบายใจตรงนี้ที่แบบเราคุยกันได้อะค่ะแล้วก็ทุกอย่างมันน่าจะออกมาดีอะค่ะเชื่อมือด้วยอะค่ะ
อ่า มันต้องลึกซึ้งเยอะไหม
ไม่รู้เลยค่ะ
เออ
เท่าที่บีบมาเขาเล่ายังไง
ไม่รู้เลย ยังไม่ได้อ่านบทเลยค่ะ
ที่จริงเราได้คุยกับพี่กู่ไหมเขาก็พี่กู่
ไม่ได้คุยกับพี่กูเลยหนูอะไปเม้นในไอจีแล้วหนูก็แบบเฮ้ยคิดถึงพี่กูพี่กูบอกว่า ก้าวเดี๋ยวเราได้เจอกันรู้ไหมเนี่ยอะไรประมาณเนี้ย
อ่าเห็นไหมแสดงว่า confirm แล้ว
ใช่ คือเราก็แบบตอนนั้นนะคือช่วงแบบช่วงโควิดค่ะเราก็เลยไม่รู้ว่ามันยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็อ๋อพี่กูอะไรเงี้ยกลับมาเจอ
อะไรยังไง
โป๊แตกคือพี่กู
อีกแล้ว <laughs> ไม่หลังจากที่พี่ชอตให้สัมภาษณ์แล้วมั้งคะ
เออ
อ๋อ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งอวยพรวันเกิด
ค่ะ อ๋อ
เจ้า
พี่สาว
พี่ชาวนานมากแล้ว
พี่ชาว
เออไม่ได้เจอเลยนะ
ไม่ได้เจอ
แต่เหมือนเราก็ไปทริปบ่อยกับเขาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจริงๆคือที่เห็นไปบ่อยอ่ะคือไปทำ YouTube
อ๋อ
<laughs> แล้วก็ได้ถ่ายรูปลงแหละจะดูแบบเหมือนไปเที่ยวบ่อยแต่ว่าไม่ได้ไปเที่ยวไปทำงาน
ค่ะ
มีของขวัญอะไรให้เขาไหมล่ะ
อะไรประมาณ ไม่ค่ะก็ เลี้ยงข้าว
หนูเยื่อใยมากเลยอะ
เขาไม่มีบอกเขาอยากได้อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่ request อ่ะจริงๆหนูรู้สึกว่าเขาแบบมีทุกอย่างแล้วอ๋อจำได้แล้วค่ะ <laughs> ให้ค่ะหูฟังหูฟัง
อ๋อ
อ่า
หูฟังเขาแบบไว้ฟังตอนฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ๋อ
แล้วพอเขาได้ยังไงเขาเป็นของที่เขาชอบหรือไงฮะ
ก็มันเป็นของที่เขาขาดแล้วกันค่ะคือจริงๆอันเก่า
ค่ะ
อ๋อโอเค
เอาช่วยเติมเต็ม
ไม่ใช่
ช่วยเติมเต็ม
ช่วยเติมเต็ม
ก็เลยเติม
เออดี
ขอโทษค่ะ
เต็ม
เป็นของช่วยเติมเต็มดีกว่า
เห็นว่าขาดเห็นว่าขาด
คือเขามันพังแล้วหูฟังอันเก่ามันพังแล้ว <laughs> เราก็เลยโอเคเดี๋ยวซื้อให้ใหม่อะไรอย่างเงี้ยเป็นจังหวะพอดีอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่เขาแบบไม่มีพอดี
อ่า
ไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรเลย
เลย ก็เซอร์ไพรส์แค่มีพี่พนักงานช่วยมาเสิร์ฟเค้กค่ะ
อ๋อ
<laughs> ขอโทษ
เออ
อะไรประมาณนั้นนะคะ
อ่า
แต่เหมือนเราก็ไปทำงาน YouTube ด้วยกันตลอดเลยตอนนี้
ใช่ค่ะมันจะมี playlist ที่เป็นแบบแล้วแต่ลุงที่มีเขามาแจมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เปิด
ค่ะ
playlist สำหรับแบบเพราะว่าเราทำแบบเหมือนแบบตอนแรกเราก็ได้ feedback ดีมากทุกคนแบบอยากให้พี่เชามาแจมอีกเรื่อยๆเราก็เลยเปิด playlist สำหรับเขาละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำงานด้วยกันเป็นไงคะมีปัญหาไหมคะ
อะไรนะคะ
งานด้วยกันมีปัญหาไหม
มีปัญหาไหมเวลาทำงานด้วยกันอะไรเงี้ย
มีค่ะมีอ่ะทำงานทุกคนต้องมีปัญหาค่ะ
เออยังไงคะ
ค่ะ
ก็จริงๆเขาโชคดีที่เขาเป็นคนใจเย็นนะคะแล้วเขาก็ให้เราตัดสินใจเป็นหลักค่ะ
เราชอบไปหยิกไปข่วนเขาใช่ไหมคะ
เอาสรุป
ฮะ
ชอบไปหยิกไปข่วนเขาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะชอบแบบชอบพูดจาไม่ดีกับเขาค่ะ
สรุปเป็นแล้วแต่ลุงหรือแล้วแต่ก้าว
เออ
แล้วแต่ลุงที่แล้วแต่ก้าวอีกที
อ๋อ
อ๋อ
โอเครายการตามใจเก้า
เราจะสนองนิดสนองนิดตัวเอง
สนองนี้ตัวเอง
ตามใจเก้า
เออ
อาจจะมีแบบ EP อะไรเงี้ยตามใจเก้า
อ๋อ คือตามใจหนูทั้งปีอยู่แล้วอะจริงๆแล้ว
จริงเหรอ
ให้วันหนึ่งของเขานะคะ
คบกันเท่าไหร่แล้วคะตอนนี้
ประมาณปีกว่า2 ปีคือจริงๆหนูก็ไม่ได้นับแบบวันเป๊ะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นค่ะ
แต่คือช่วงนี้ก็ตัวติดกันตลอด
ตัวจริง
ใช่ค่ะเจอกันทุกวันเพราะว่าช่วงนี้ละครยังไม่เปิดด้วยอะไรเงี้ยเป็นช่วงแบบรอ process แบบละครแล้วก็ช่วงนี้โปรโมทละครอยู่ด้วยอะค่ะก็เลยยังแบบได้ชิลๆบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
เก็บแต้มเอาไว้ก่อน
ค่ะรีบๆเก็บโควต้าไว้เดี๋ยวอาจจะไม่ได้เจอกันยาว
โอเคนะคะ
โอเคนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เก้า